ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับ ก็ผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับเลขที่ที่อยู่ แปดสิบเก้า หมู่ เจ็ด ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดนะครับก็อัปเดตสินค้าเป็นเก่าญี่ปุ่นไซส์เล็กครับ เอ็ม ที หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนี้เช็คเรียบร้อยแล้วครับระบบหางเรียบร้อยใส่แขนเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ตัวนี้ตัวเปล่าพร้อมแขนหลัง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับไม่รวมหางนะครับ ตัวนี้จะเป็น แอตเต้ เอ สิบเจ็ด นะครับทดสอบระบบหางไว้ทั้งคืนหางไม่มีตกนะครับ ตัวนี้ระบบหางธรรมดาเครื่องยนต์สามสูบ ตัวรถพร้อมแขน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครอยากได้รถสวยๆพร้อมรับประกันครับติดต่อ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด ไปทางเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ครับ